เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Stick War Legacy กับภารกิจที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามผม ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะช่วงนี้ก็ติดเรียนนะฮะ ผมก็อ่ะวันนี้ก็ลงคลิปแล้วนะผม เดี๋ยว เราไปเริ่มกันเลยนะฮะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าผมเอากี่อะไรก็ดูตามเมื่อกี้เลยนะฮะ โอเค เซตนี้เราเจอกับนักดาบที่ว่ามันตีแรงที่สุดนะฮะ ก็แล้วก็เป็นโหมด Deathmatch ก็คือสร้างทันทีแล้วก็ทองเริ่มต้น ห้าพัน เนาะ โอเค ผมเวลาผมเล่นผมไม่คิดอะไรนะ ก็ถ้าวิธีไหนชนะก็เอาตามนั้นเลย อันนี้คือผมใช้นักดาบล้วนนะ ถ้าตีแรงมาเราตีแรงกลับไม่โกง ฝั่งนู้นก็ยังคือบอทฝั่งนู้นมันจะเป็นการแบบต้องให้สร้างต้องให้สร้างเสร็จก่อนเราค่อยสร้างต่อ ของเราคือสร้างรัวๆฝั่งนู้นเขากลับแล้ว นี่ดูเอออือหือโอเค เห็นไหมฝั่งนู้นคือตีแรงมาก ถึงแม้ว่ามันจะโดนเอฟเฟกต์ไฟเราก็ตาม เดี๋ยวเราสั่งบุกต่อนะ อย่าให้เขาได้ออกมา เพราะแต่ว่าภารกิจนี้มันจะมี wave ออกมาด้วย บางครั้งมันจะออกมามีเป็น wave มาด้วยนะ โอ้โห ตายรัวๆโอเค ฝั่งนู้นเขากลับแล้วเราก็ก็กลับตามนะ สร้างรัวๆสร้างรัวๆโอเค ยังไงเอ่ย ออกมา ออกมาเราสั่งบุกนะ โอเค สั่งบุกสั่งบุก ตอนนี้มีอยู่สามแถวกับสองคนเนาะ เวฟเขายังไม่ออกมา นั่นไงออกมาแล้ว โอ้โห โอ้โห กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน อันตราย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กี่คนวะเนี่ย เยอะอยู่นะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ สั่งบุก อือหือ อือฟันด้านหลัง เออ สั่งป้องกันฐานก่อน ฝั่งโน้นอย่าให้เขาได้ตั้งตัวได้ ถ้าตั้งตัวได้มีโอกาส ที่จะเล่นยากมาก โอเค เรามาแล้ว กระโดดฟัน เออ อือหือ อือหือ ฟันระเนระนาด ฝั่งนู้นยับหมดแล้ว กลับหมด อือหือ ตอนนั้นแม่งใกล้ตายแล้วเราก็ไม่ตีให้มันให้ตายเลยโอเคฝั่งโอเคเวฟเขาออกมาแล้ว Wave เขาอย่างเยอะเลย ถ้าปล่อยไว้นานๆน่าจะมีเยอะแน่ ทั้งนั้นนะ ภารกิจนี้เราต้องรีบจบเกม โอเค อือหือ ตายรวดเดียวเลย แต่ไม่เป็นไร นักดาบเราเยอะ เรานักดาบเราก็ตีแรงเหมือนกันนะเว้ย บอกก่อน ถ้าเอา skin กระดูกมาคือก็จะแบบ skin กระดูกถ้าเราตายก็จะได้เกิดเป็นซอมบี้อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค wave เขามาแล้ว โอ้โห ดูก่อนดูก่อน จะมีแค่ตัว wave เท่านั้นที่ตาม ส่วนตัวน่ะ ส่วนพวกเขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะป้องกันฐานอยู่นั่นนะ โอ้โห wave รอบนี้ก็ น่าจะ เยอะอยู่นะ พยายามเนี่ยต้องรีบจบเกมนะ โอเค ถ้า หาเราเต็มห้าสิบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราบุกนะ แต่ตอนนี้เราไปบุกอย่าให้เขาได้ขุดก่อน มีอยู่สองแถว กระโดดตี อือหือ อือหือ ตายกันเป็นละเนระนาด จริงๆถ้าเราใช้เหล็กนะมันจะ โอ้โห ตายทีเดียว แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้ต้องรีบจบนะ เดี๋ยวเวฟเขามา โอเค กำลังเสริมเขามาละ กำลังเสริมมีแค่นี้ หมูหมูสิครับ จัดการเลยครับ อือหือ ตีไม่โดนเลยครับ ฟันอีกทีก่อน รีบจบก่อน โอเค เรียบร้อย โอเค ภารกิจร้อย ภารกิจนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเราไปดูภารกิจต่อไปเลย แต่ถ้ามีคนถามว่าทำไมผมไม่เล่นแบบไม่เอาไม่ซื้อไม่ skin ใช่ไหม คำตอบของผมคือ ผมเล่นไม่เป็น <laughs> ถ้าคือผมเล่นไม่เป็น ผมชอบใช้ skin มากกว่านะ คือถ้าใครแบบ เอออยากท้าทายตัวเองก็ ไม่ลองใช้ skin เอาก็แล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครอยาก อยากใช้ อยากดูแบบไม่ใช้ skin ผมแนะนำไปดูช่องพี่อาร์มนะ พี่อาร์มเขาทำอยู่ โอเค ภารกิจนี้ เจอกับ skin แวมไพร์อัพเต็มเนาะ เริ่มต้นมาจะมี Spearton หนึ่ง คนละฝั่งเลยเนาะ แล้วก็มียักษ์ เนี่ยมันไม่รู้เป็นอะไรปุ่มอ่ะ เดี๋ยวเราต้องพยายามปาหอกให้ได้นะ ต้องพยายามปาปาหอกใส่โดนใครไม่รู้ อ๋อ โดน Spearton โอเค เราต้องคุมนักดาบไว้ โอเค เราต้องพยายามฟันนะ เพราะว่าภารกิจนี้ คือถ้าเราเล่นใช้ skin กระดูกแล้วเราควบคุมเนี่ย มันจะเกิดออกมาเป็นซอมบี้เว้ย นี่นี่นี่ คือซึ่งมันดีมาก เพราะว่ามัน ยิ่งมีทหารเยอะๆหรือนักขุดเยอะๆเนี่ย โอ้โห บอกเลยสบาย แต่ทำไม Spearton ฝั่งนี้มันเยอะจังเว้ย เดี๋ยวเราก็ฟังเดี๋ยวฟังเราก็จะเยอะเอง โอเคจู๊วนๆไป ฆ่านักขุดให้ได้ก่อน โอเคนักยักษ์เราตายแล้วเว้ย เรา ฆ่ายักษ์ดีกว่า ฆ่ายักษ์ให้ เดี๋ยวเราต้องปาหอกสักนิดสัก อืมกระเด็น เราต้องฆ่า อยากให้มันได้ก่อนมันจะเล่นง่ายกว่านี้ ตายเหอะร้อยยี่สิบห้า อือ เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยเราเราฆ่าเราคุมนักดาบฟันต่อ อือหือ สเปียร์ตอนพวกนายเยอะจังเว้ย โอเคฟัน อืออือหือโอ้โหดีนะยังมีซอมบี้ช่วยเหลือ จู้ไว้ก่อนจู้ไว้ก่อนยื้อ ไอ้ข้าตามเรามาไม่ตามเว้ย ไม่ตามเราแต่ฟันนะขุดต่อ ให้เราฟันไม่โดนจังเลยฮะ โอเคมาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเออ ฟันด้านหลัง แล้วขุดมันมาแล้ว อือ เฮ้ยมันกลับวะมันกลับใช่ไหม ฟันอีกทีขออีกขออีกอันนี้อืมเรียบร้อย สเปตอนซอมบี้สองคน เงินมีอยู่พัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าสร้างอะไรต่อ เออก็ คือตอนเล่นอาจจะไม่ได้เห็นดูเงินนะฝั่งนู้นออกมา ค่าอย่างรวดเร็ว อือหืออือหือ ฝั่งเราเหลือกันแค่นี้ โคตรเล็กเลย ฝั่งนู้นออกมาจะยังไง เราคุมเองดีกว่า เดี๋ยวสั่งบุกเลย ฝั่งนู้นจะไป ตีกับยักษ์เนาะ โอเคเรามาฆ่านักขุดต่อ โอเคมา ฟัน ฮะ ขอสเปียตอน เฮ้ยเฮ้ย เออเรียบร้อย ทีนี้ก็รอตอนนี้มียักษ์สอง คนเนาะโอเค เราไม่รู้ว่ากำลังเสริมเขาจะโหดหรือเปล่า ต้องระวังดีๆ โอเค ลองฟาร์มเงินไว้ก่อนนะ ตอนนี้ต้องฟาร์มมาก ก็เดี๋ยว ระหว่างที่เรารอกันเนาะก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปที่ผ่านมาก็คือ ทำงานเนาะทำงานส่งครูก็ เนาะ เดี๋ยวนี้มันงานงานออนไลน์มันเยอะงานค้างมันเยอะเราก็ต้องตามส่งหน่อย คือถ้าถ้าว่างอีกทีก็น่าจะช่วงปิดเทอมแล้วล่ะ โอเค ป้อมเขาเลื่อนถึงกลางละ เดี๋ยว ซอมบี้ก็นำหน้าที่ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคใกล้จะถึงละ อืมไหนดูซิ ศัตรูนี่ก็โอ้โห ยักษ์สามตัวตนเลยเหรอสามตัว แล้วเราจะไหวไหมเนี่ย ไม่น่าจะไหวแน่เลย เดี๋ยวต้องไป ทำการจู๊กสักหน่อยเราต้องยื้อเวลาก่อน อือ ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน อย่าให้มันได้ไปฝั่งเราได้ โอเคฟัน ฆ่านักขุดมันให้ได้ก่อน อืมกระเด็น มีกระเด็นเล็กตีไม่โดน ต่างฝ่ายต่างตีไม่โดน โอเคมันไปตามซอมบี้เนาะ ฟันด้านหลัง โอเคอือหือยักษ์อย่างเยอะ อย่างเยอะตามมาตามมาตามมาโอ้โห อือหือ เต็มเต็ม โอเคเรามีซอฟต์บาทเรื่อยๆเนาะ ยักษ์มันไปตีซอมบี้เราอยู่ ฆ่านะคุณไม่ให้ได้ฆ่า นะคุณให้เยอะๆที่สุด โอเคที่เหลือก็เหลือแต่พวกทหารเนาะ โอเคตีตี แป๊บนึง โอ้ยไปตีป้อมทำไมวะ อือ โอ้โหยักษ์ มันจะเยอะไปไหนวะกำลังเสริมเนี่ย อือ ไม่โดนอีก ตียากตีเย็นจังเนาะ ยื้อก่อนยื้อให้มัน ให้มันไปบ้านฝั่งเราได้เราต้องรีบสร้างทหารมาก่อน โอเค โอ้ ตายหนึ่งซอมบี้จงเกิดเออ อู้ โดน โอ้โหซอมบี้เรานี่แบบเป็นตัวล่อได้ดีมาก คือถ้าเกิดเป็นซอมบี้ยักษ์ขึ้นมานี่โอ้โห โคตร epic เอ้ยโดนไหมโดนไหมไม่โดน โอเคไปตีซอมบี้นู่นสิ เออ เอออือหือ เดี๋ยว ระดับเรามีเรื่อยๆเนาะ โอเค ทางนู้นว่าไง ก็ยังส่งทหารมาเรื่อยๆเนาะ โอ้โห สามสิบห้าแล้วนะเออโอ้โหตาย โอเคมาเรื่อยๆ เราอะมาเรื่อยๆ ตอนไหนมันจะจบเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งเนอะ คือไม่โดนหรอก ฟันไปทีนึง ตี ตีไม่โดน เอ้ยไปตีป้อมทำไมวะ hitbox มันก็นะ เออสองร้อยสิบหก ต้อง ฆ่ายักษ์ให้ได้สักตัว โอ้ย อือหือ ตีกันมันเป็นว่าเล่น เฮ้ย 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 ยังไง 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 เดี๋ยวนี้นึง โอ้โห โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ใกล้ตายแล้ว สักตัว เออ ปุ้ม อื้อหือ มันก็จะเกิดมาเป็นซอมบี้ยักษ์แต่มันไม่ได้เรื่องเลย แทบจะไม่ได้แตะต้อง เฮ้ย อือหือ กระโดดขนาดนั้นมันต้องโดนแล้วล่ะ ยังซอมบี้ยักษ์เราแทบจะไม่ได้เรื่องอ่ะ เป็นไงละ ตาย โอเค เดี๋ยวสั่งบุกมาเลยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็เหลือแค่นี้ละ น่าจะไหวอยู่ ไหวอยู่ เราคุมยักษ์มาก่อน ยักษ์เราเลื่อนน้อยๆ ต้องปาหอก เรียบร้อย แปดร้อย ร้อย เดี๋ยวปาสิ อ๋อ ไม่มีหอก ปา เรียบร้อย จบ จบเกมเลย จบเกมเธอ อือเรียบร้อย ก็บอกเลยว่าภารกิจนี้โคตรนาน นานจริงๆแหละ เก้านาที โอเค ได้กล่องมาด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาดู มาให้ชมกันดูนะว่าภารกิจนี้เป็นไงนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะที่ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ต้องรอให้คลิปลงนานนะฮะ แต่ก็ลงแล้วเนาะ งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย